นี่คือสามคำที่ฮ่องเต้ชอบตอบขุนนางต่างๆ เวลาขุนนางเขียนเอกสารมาหาฮ่องเต้นะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าฮ่องเต้ขีดขีดเขียนเขียนอะไรในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ เพราะว่าในหนังต่างๆนะครับ จะเห็นว่าฮ่องเต้นั่งเขียนอะไรตลอดเวลาใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเรียกว่าโจ้เจ๋อนะครับ โจ้เจ๋อก็คือเอกสารที่ขุนนางท้องถิ่นส่งให้ฮ่องเต้จากทั่วประเทศเลยนะครับผม ไม่ว่าจะอยู่เมืองไหนก็คือเขาต้องส่งโจ้เจ๋อมาให้นะครับ โดยสิ่งที่เขียนในโจ้เจ๋อมันได้หลายอย่างมาก ได้หลายอย่างจนบางทีฮ่องเต้อาจจะปวดกระบาลก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีขุนนางคนหนึ่งได้ถวายมะม่วงจากไต้หวันให้กับฮ่องเต้นะครับ ตอนนั้นอยู่ในสมัยของคังซีเนาะ คังซีดูแล้วก็รู้สึกว่า อืม โอเค แต่ว่าไม่ต้องส่งมาแล้ว รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์สำหรับคังซีเอง แต่ว่าขุนนางคนนั้นเขาก็ส่งมาอีก ส่งมาอีกนะครับ แล้วก็คังซีก็ตอบอีก ตอบอีกว่า เออ ไม่เป็นไร ไม่ต้องส่งมาแล้ว จนในปีถัดไปนะครับผม ขุนนางคนนี้อีกละ ก็เขียนส่งมานะครับว่า เนี่ย ปีนี้เป็นปีคล้ายๆกับฉลองวันเกิดเนี่ย ขอเข้าเฝ้าได้ไหม ฮ่องเต้บอกว่าไม่อนุญาต เพราะว่าฮ่องเต้อาจจะแอบรำคาญหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือมีคนนั้นคนหนึ่งก็ถามไถ่ทุกข์สุขว่าฮ่องเต้หยงเจิ้งเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับฮ่องเต้หยงเจิ้งก็ตอบสบายดี อ่าข้าสบายดีข้าสบายดี แล้วก็อันสุดท้ายคือข้าสบายดี ช่วงนี้อ้วนขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผม นอกจากนั้นนะครับผมยังมีคนที่แจ้งเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ฮ่องเต้ทราบนะครับ อย่างเช่นเนี่ยในอำเภอที่ฉันดูแลนะ มีผู้หญิงคนนึงเก็บเงินได้ แล้วก็ไม่ได้เก็บไว้เอง แต่ว่าเอาไปคืนให้เจ้าของฮ่องเต้ก็ตอบว่าเรื่องแค่นี้แจ้งมาทำไม นอกจากนั้นก็ยังมีอะไรที่แจ้งผิดเวลาบ้างอย่างเช่นมีที่หนึ่งเขาก่อกบฏนะครับ แต่ว่าหลังจากสองเดือนผ่านไปนะครับผม คนดังคนนี้เพิ่งเขียนโจ้เจ๋อไปให้ฮ่องเต้นะครับ ว่ามีคนก่อกบฏ ซึ่งฮ่องเต้รับทราบนานแล้วนะครับฮ่องเต้ก็ตอบกลับไปว่าพูดอะไรเนี่ยไม่ไม่รู้หน้าไม่รู้หลังแบบว่าไม่รู้ความ แต่ว่าคำพูดที่ฮ่องเต้ชอบตอบมากสุดนะครับ ก็คือสามคำนี้นะครับ知道了知道了ก็จะแปลว่ารับรู้แล้วรับทราบแล้วนะครับผม ซึ่งเป็นคำที่ฮ่องเต้แต่ละคนในสมัยราชวงศ์ชิงชอบใช้กันนะครับผม และอันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ ฮ่องเต้ขีดขีดเขียนเขียนอะไรตลอดเวลาในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ อยากรู้อะไรแบบนี้อีกไหมคอมเมนต์ด้านล่างมาครับ